เดทกับแบรดพิตต์นี่คือยังไงคะ
ไม่ได้เดทปฏิเสธค่ะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนการที่กินข้าวร้านอาหารเดียวกันถือว่าเขามาจีบยูเหรอ
ไม่ค่ะเขามาจีบค่ะหลายรอบมากค่ะ
หลายรอบด้วยโอ้โหสวยนะเราอ่ะ
ใช่
ไม่เพื่อนเราสวย
ที่รักที่รัก
แบรดพิตต์นะยู
ที่รัก เนี่ย
ไหนไหนไม่ยังไงไปเจอกันได้ไงเล่าต้องเล่าเปิดมาขนาดนี้ต้องเล่า
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าสิ
ไม่ก็คือตอนนั้นพิมมีแฟนแล้วพิมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนใส่หมวกแก๊ปอย่างเงี้ยแล้วก็เต้นตุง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 แล้วอยู่ดีๆก็มีผู้ชายก้มเข้าไปอยู่ใต้หมวกแหงนหน้ามาแล้วก็บอกไอขอเต้นกับอยู่ได้ไหมแล้วเราก็สตันแป๊บหนึ่งเฮ้ยแบรดพิตต์นี่หว่าแล้วก็มองหน้าเขาแบบ
ค่ะ
โอเคแต่ไอต้องไปขอแฟนไอต้องไปขอแฟนอะไรก่อนนะพามันไปหาแฟนแล้วก็บอกที่รัก
พาแบรดพิตต์ไปหาแฟนด้วย
นี่ ทำอย่างก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้
เหรอ จริงเหรอ Oh my god จูงมือแบรดพิตต์พาไปคุยกับแฟ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น เธอสวยมาก Oh my god แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ไหนบอกว่าป่วย
แล้วไงต่อเล่าสิแล้วไงต่อ
แฟนก็เลยบอกอ่ะได้ไปเต้นเต้นอยู่สักพัก นี่กลับไปป่วยก่อนได้ไหม เต้นเสร็จปุ๊บเขาก็จูงมือพิมพ์กลับไปคืนแฟนใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกขอบคุณมากแล้วเขาก็ไปก็แลกเบอร์กันเพราะว่าไอมีแฟนแล้วอ่ะแลกเบอร์คุยได้
ตอนแรกอยู่แลกเบอร์กับแบรดพิตต์ด้วยเหรอ
ค่ะ
เหนื่อย เกดเมื่อเช้ากินยาหวัดอะไรไปเนี่ยหยุดก่อน
You สวยมากเลยนะ you ปฏิเสธแบรดพิตต์อ่ะ
ไม่ใช่ จริง
นอกจากเต้นกับแบรดพิตต์แล้วเนี่ยเคยได้ไปทานข้าวด้วยกันปะคะ
ทานค่ะทานเพราะว่า
ฮะ จริงเหรอ you กินข้าวกับแบรดพิตต์เหรอโอ้ยเพื่อนเราสวย
แป๊บนึงนะคะ อึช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 
เพื่อนเราสวยมาก
ที่นี่
ว้าว
ยังไงคะยังไงถึงได้ไปกินข้าวด้วยกัน
ก็เขาส่งข้อความมาแบบเอ้ยโทรมาที่บ้านแฟน
แบรดพิตต์โทรมา
พี่เกด เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวถึงตาเธอแล้ว
สวยนะ สวยสวย
เขาโทรมาที่บ้านแฟนแล้วก็บอกว่ายูทำอะไรวันนี้บอกอ๋อวันนี้ไอไปกับเพื่อนไทยไป
เพื่อนเราสวย
ค่ะค่ะ
กินร้านอาหารไทยเพราะว่าเขาบอกไอไปด้วยได้ไหมไอชอบอาหารไทย จริง
แบรดพิตต์
You heard this story so many times เขาก็เลยบอกว่าไปด้วยได้ไหม
you ฝันหรือเปล่าเนี่ย
ฝันจะมีรูปเต็มมือถือเลยดูไหม
ดู
เขาก็เลยขอไปด้วย
เห็นป่ะ SoftPower เกิดขึ้นในบ้านเราตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ยุคโน้นเลย
อาหารไทยเห็นไหมล่ะพาแบรดพิตต์ไปกินอาหารไทยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่แกชอบอาหารไทยจริงๆเขาเป็นคนชอบอาหารไทย
สนิทกันขนาดนี้เรารู้สเปคของกันและกันไหมคะว่า
รู้ค่ะรู้ค่ะ
อีกคนหนึ่งชอบแบบไหน
อันนี้เขาบอกชอบนักกีฬา
ชอบนักกีฬา
ไหนสิ
แล้วต้องชาติไหนมีไหม
ได้ทุกชาติค่ะมันไม่เลือกมากเลย
อ๋อ ได้ทุกชาติ
โอ้ยพูดให้มันดีหน่อย